UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด LINE ห้าห้า นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ พี ซี ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนที่กูเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอดีตแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายแล้วแหละนะครับสำหรับการรับของในอีเวนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวนะครับ แล้วก็จะเห็นหน้าตาโคลาโบแบบจริงๆแบบเต็มๆแล้วนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ spoil ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ว่ามีตัวอะไรมาบ้างน่ารักแค่ไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะเปิดนะครับไอตัวที่เป็นพ่อครัวเลยนะครับ ก็คือเป็นซันซิลไม่ใช่ <laughs> จำชื่อไม่ได้ไอ้ตัวหนวดยาวๆนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นตัวนั้นส่วนพระเอกเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่วันนี้นั่นเองนะครับผมในความคิดผมนะอ่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาแลกของในร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์กันนะครับ เพราะว่ามันเหลือเวลาอยู่แค่ประมาณสองวันเท่านั้นนะครับ ก็อยากจะมาแจ้งเตือนทุกท่านว่าควรแลกได้แล้วนั่นเองนะครับ คือตอนนี้เนี่ย เราน่าจะได้ตัวลูกแก้วกันมาเยอะมากพอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยนะครับเล่นมันกันมาแบบทั้งเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะก็จะมีกันเยอะนะครับ ก็อยากให้แลกกันแล้วเอาไว้แล้วว่าบางคนเนี่ยอาจจะลืมก็ได้นะครับ อย่างเช่นบางอย่างเนี่ยมันก็สามารถมีประโยชน์นะครับ ถ้าเราแลกไปได้ แต่ว่าถ้าใครที่ลืมแลกเนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่ ของฟรีมาอยู่กับมือฮะ แต่ว่าแบบไม่ได้แลกบางทีมันก็เสียดายมากๆเหมือนกันเนาะอ่ะอย่าง ไอ ดี นี้ของผมครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี สอง ใช่ไหม ไอ ดี สอง แหละครับ ตอนนี้ก็คือแลกไปแค่ตั๋วกาชามั้งอ่ะโอเค ไอ ดี นี้ก็คือแลกไปแค่ตั๋วกาชานะครับ แต่อย่างอื่นยังไม่ได้แลกเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาแลกให้ดูกันนั่นเองนะครับปะ รูบี้ แล้วก็ตั๋ว reset เอ้ย ตั๋ว reset ขอขอไป reset เลย <laughs> ซื้อแล้วขอไป reset เลยได้ไหม เพราะว่ายมทูตเราเนี่ยความสามารถยังไม่ดี ใช้ตั๋วปลุกพลัง ถ้าแบบใช้ตั๋วปลุกพลังแล้วคือได้แบบไอ้รอบสังหารนี่คือไม่ใช่รอบสังหาร ได้พีชีพสองนี่คือแบบงง <laughs> ฮึบ <laughs> อะไรกันที่ยมทูตกับพีชีพ โอ้ปวดหัว อ่ะ เอาไว้อีเวนต์หน้า ค่อยมา เอ่อ อันนี้ใหม่ ค่อยมาเปลี่ยนใหม่ละกันนะครับ อ่ะ ซื้อของเลย ของอะไรที่สำคัญสำคัญนะครับ เราแลกเอาไว้ก่อนทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่น ขนนกฟินิกซ์นะครับ ที่ค่อนข้างหายากมากๆนะครับ แล้วก็แลกเอาไว้เอาไว้ อัพเกียร์แปดดาว เอ้ย เก้าดาวนะครับ แล้วก็ เอ้ย เกียร์แปดดาวถูกต้อง แล้วก็กบเก้าดาว นี่ซื้อเลยนะครับ แลกเก็บไว้ กบ hyper หนึ่งตู้อ่ะ ซื้อซื้อเหมาเหมาเหมา ต้องเหมาต้องเหมาฮะของดีๆของฟรี อ่ะแล้วก็มีคนลุงด้วยคนลุงอ่ะคนลุง อ่ะคนลุงเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่แลกในตอนนี้ก็ได้นะครับแลกแบบค่อยๆเล่นแล้วก็ค่อยๆแลกก็ได้เนาะสำหรับคนลุงนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะไปอ่าจะไปเกินเวลานะเพราะว่าแบบจะเรียกว่าเกินเวลาไหมคือใน พี วี พี เนี่ยขนนกวิเศษเราเนี่ยมันยัง cooldown อยู่อะไรเงี้ยนะครับเราค่อยแบบมากดซื้อตรงนี้เนาะก็คือเล่นไปก่อนนะครับถ้าซื้อดองไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียเวลาการ cooldown ของขนนกลุงใน พี วี พี นั่นเองนะครับก็แนะนำว่าคือมันยังเหลือเวลาอยู่ประมาณวันกว่าๆเนี่ยนะครับคืนนี้สี่ทุ่มเนี่ยเราเล่น พี วี พี จนจบใช่ไหมเวลาใครเคลียร์ภารกิจตอนแบบสี่ทุ่มอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราค่อยมาแลกนะครับแล้วก็ค่อยๆไปเล่นก็ได้นะครับอาจจะเล่น พี วี พี นานหน่อยวันนี้เพราะว่าเราแลกขนนกด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับคะแนนก็อาจจะเฟ้อขึ้นมาได้เพราะว่าขนนกตรงนี้มันมีให้แลกนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆส่วนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็นขนนกนะครับที่ที่ผมจะแลกนะนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะแลกประมาณนี้นะครับเอาเคี้ยวเคี้ยวเออเคี้ยวเคี้ยวลืมเคี้ยว ก็คือจะเป็นแค่นี้ครับเป็นเคี้ยวเป็นขนนกลงแล้วก็ที่เหลือก็คือเราจะไปลงกับตัวขนนกให้หมดเลยนั่นเองนะครับก็ที่เหลือก็เอากดขนนกให้หมดเลย อีกหกร้อยกว่าเนาะก็จะกดขนนกให้หมดเลยนะครับเนาะก็จะได้ดองเอาไว้นะครับสำหรับการ วิ่งบ้างนะครับในการใช้บ้างเองซึ่ง ไอ ดี นี้ก็มีประมาณ เจ็ดหมื่น ใช่ไหมขอดูหน่อย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ่ะ ไอ ดี นี้ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ละนะครับก็เป็น ไอ ดี ที่ดองอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้แบบไปจริงจังอะไรมากก็คือแบบฟาร์มของไว้อย่างเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยเขาวงกตนะครับเหลืออีกประมาณยี่สิบสองชั่วโมงแล้วนะครับเขาวงกตควรจะเล่นได้แล้วเขาวงกตเนี่ยจะหมดตอนตีสี่ของวันพรุ่งนี้นะครับตีสี่ของวันพรุ่งนี้เนาะนะครับก็คือโคลโบอัปเดตมาสิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัวอ่าอะไรนะสูตรลับตำรับดันเจี้ยนใช่ไหมพรุ่งนี้ครับสิบโมงเช้าอัปเดตโคลโบไปด้วยกันนะครับส่วนวันนี้เราก็เคลียร์ภารกิจนะครับแล้วก็เคลียร์อย่างอื่นนะครับรอโคลโบกันว่าจะเป็นร้านค้าแลกเป็นอีเวนต์ร้านค้ากิลหรือแม้แต่จะเป็นเขาวงกตก็เช่นกันนะครับบางคนเนี่ยพี่เขาวงกตมันดีมากก็จริงพี่มันแจกของเยอะก็จริงพี่แต่ว่าผมเนี่ยขี้เกียจเล่นมากเลยพี่เออทำยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับเพื่อแบบให้ได้รับของอย่างชาวบ้านเขานะครับแน่นอนครับแล้วกด เข้าไปเลย แล้วเราก็ไปเล่นด่านหนึ่ง หนึ่งด่าน นี่อันนี้คือวิธีของคนขี้เกียจ <laughs> อันนี้คือแบบเป็นวิธีของของคนคนคนแบบขี้เกียจเล่นจริงๆอะนะครับแล้วก็เอามาใส่ไว้อะประมาณนี้อ่ะอ่ะ อ่ะประมาณนี้เอาตัวแบบ เล่นแบบง่ายๆก็ได้ปะ เราเล่นแบบง่ายๆไปเลย แล้วก็ให้มาเล่นไป ช่วย โอเคตามนี้ พอเราเล่นเซตหนึ่งตานะครับใครจะเล่นกี่ตาก็ได้นะครับคือผมจะเล่นแค่แบบตาเดียวแล้วเราก็เอ่อใช้การใช้การ reset reset ตรงนี้แค่นี้เองนะครับแล้วก็จะได้อันดับ เอาเฮ้ยไม่ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้อันดับเหรอ โอ้ยากแล้ว <laughs> โอ้ต้องเคลียร์หนึ่งหนึ่งรอบอือหือ โหดหินคือในช่วง หลายๆรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาวงกตเนี่ยเราแค่เล่นด่านเดียวแล้วก็ reset เนี่ยมันจะติดอันดับสุดท้ายสุดเลยนะครับเอาไว้แต่ว่าโอ้มัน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 ป้องกันเราแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งเล่น <laughs> เออเราต้องนั่งเล่นนะครับโอ้โหเยอะเหมือนกัน อ่ะโอเคนะครับก็ต้องนั่งเล่นไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้ของรางวัลนะครับสำหรับเขาวงกตก็คงต้องนั่งเล่นแหละอย่างน้อยเลเวลหนึ่ง หนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะได้รางวัลต่ำสุดก็คือเป็นโปรไฟล์แล้วก็เป็นอ่าตั๋วสิบใบนะครับประมาณนี้เนาะส่วนถ้าใครขยันขึ้นมาหน่อยนะครับเล่นหลายๆรอบนะครับหลายๆเวลก็จะได้คะแนนตามขึ้นมาส่วน ไอ ดี หลักผมเนี่ยตอนนี้ก็ยังพยายามปั้นอยู่เนาะ ไอ ดี หลักผมเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะมีคลิปอีกคลิปนึงก็คือทำคืนนี้แหละเพราะว่าไอตัวเขาวงกตมันจะหมดคืนนี้เนาะอีกคลิปนึงของ ไอ ดี หลักผมก็จะมาสรุปนะครับว่าอยู่อันดับไหนนั่นเองนะครับซึ่งก็น่าจะประมาณหลักพันแหละนะครับ ไอ ดี ของผมนะครับ ไอ ดี หลักเนาะเพราะว่าเราก็เล่นแบบตลอดนั่นเองนะครับสำหรับ ไอ ดี หลักนั่นเองนะครับผมนะเอาไงดีนะเราเล่นดีกว่าปะ <laughs> ถ้าใครอยากจะเล่นเลเวลหนึ่งนะครับเพื่อเอาแบบขี้เกียจอะเล่นเลเวลหนึ่งเอาแบบขี้เกียจเนาะ แล้วก็แค่จัดทีม พี วี พี ไปเลยก็ได้นะครับหรือจะแบบจัดมั่วๆก็ได้นะครับไม่ได้มีผลอะไร ไอ ดี นี้มี Ice โอเค แล้วก็อาบัตเตตมา ไทจิ เอาใครดีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ทีม B เนี่ยมันต้องแบบขวางเยอะๆหน่อย มีเกียร์ไหมเอาไม่มีเกียร์ซะด้วย เฮ้ยนี่ไงเออตัวทำ damage อ่าแบบนี้ แล้วเราก็เล่นไปเลยชิวๆนะครับถ้าเป็นเวลหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็แค่เอ่อ เข้ามาเล่นเฉยๆจัดทีมครั้งเดียวเราก็เล่นยาวๆเลยเพราะว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยมันไม่มีทางฝั่งของ การแบนตัวนะครับเวลหนึ่งเนาะเราจะเริ่มแบนตัวเนี่ยนะคือในเลเวลสองนะครับเลเวลสองจะแบนหนึ่งตัวเนาะอืม แล้วก็สามารถแบบเลือกไอเทมแบบ auto ก็ได้นะครับแล้วขึ้นเล่นไปเรื่อยนั่นเอง อ่ะรีบเล่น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  ชมแอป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  มันมีทั้งหมดกี่ด่านนะ ประมาณยี่สิบด่านไหม ถ้าผมจำไม่ผิด มันน่าจะมีประมาณยี่สิบด่าน เราดูสิเราจะ speedrun ได้แบบเร็วแค่ไหนไหนเดี๋ยวลองแบบทดสอบดูซิมาเรา speedrun มา speedrun มันน่าจะมีประมาณยี่สิบด่านมั้ง หรือไม่ถึง <laughs> หรืออาจจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าด่าน พอมันไม่โดนแบนนะครับ พอเลเวลหนึ่งเนี่ยมันเล่นง่ายกว่า คือมันไม่โดนแบนตัวละครเนี่ย เราก็ไม่เสียเวลาในการจัดทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้อ่ามานั่งเล่นนะครับ มาแบบนิดนึงเนี่ยมาปล่อยๆแบบมากดกดกดปล่อยๆเล่นๆแบบเงี้ยนะครับ ไปแป๊บเดียว เดี๋ยวสักประมาณแบบสิบนาทีเนี่ยเดี๋ยวมันก็เสร็จแล้วครับ ผมคิดว่านะ ก็คือเสร็จเร็วอยู่ ชึบ ปั๊บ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 อ่ะทีเราเน้นเลนล่างครับ เพราะว่าถ้าใครจะจัดทีมให้มันเร็วขึ้นเนี่ย เน้นเลนล่างครับ เลนของทีม B เพราะว่ามันจะเป็นเลนที่มีอ่า stage stage แบบแบบแยกอะนะครับ แบบมีมีมีป้อมอยู่ด้านล่างนะครับ บ่อยเหมือนกันเนาะ อันนี้เราเล่นแบบ speedrun นะเนี่ย <laughs> ผมว่าไม่น่าเกินสิบนาทีอะนะครับ speedrun อ่ะ ถ้าอันไหนมันเป็นอ่าป้อมเดียวเป็นเลนเดียวแบบนี้นะครับ ก็สบายหน่อย เฉลี่ยแล้วด่านหนึ่งที่เราเล่นก็ไม่ถึงหนึ่งนาที ใช่ไหม ไม่ถึงหนึ่งนาที ช่วงเว็บ อันนี้เป็น stage แบ่งครึ่งอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมี stage ที่แบบเป็นป้อมข้างล่างป้อมเดียวแบบเนี้ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจัดทีมข้างล่างเนี่ยให้มันแบบเป็นทีมแบกหลักเลยก็ได้นะครับ อาจจะเอาหนอนแสงมาเอาไกรทองมาเพื่อจะให้มันจบเร็วก็ได้ครับ หรือจะใช้ตัวพิโก้ buff ตีพื้นที่ก็ได้เช่นกัน นี่อันนี้แบบสอง สองป้อมอ่ะสองป้อม ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากสองป้อม ชีวิตตีป้อมโอเค ง่ายเลยทีนี้ <laughs> สำหรับคนที่แบบเล่นแต่เวลสี่อย่างผมแล้วมาเล่นเวลหนึ่งแบบนี้คือแบบมันมันมันกระจิ๋วหลิวมากเลยทุกคนมันคือมันแบบมันง่ายง่าย <laughs> คือง่ายจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะโอเคอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงครึ่งทางละโดยโดยครึ่งทางโดยประมาณ คือสำหรับคนที่แบบเล่นเลเวลสี่ผมที่ปวดหัวแทบตายนะครับ มาเล่นเวลหนึ่งนี่คือแบบชิล ดูดิ ด่านหนึ่งไม่ถึงสามสิบวิ เออง่ายมากเลยนะครับก็เล่นไปเถอะนะครับสำหรับคนที่แบบขี้เกียจมากๆก็ผมว่าเล่นเล่นไปเถอะ <laughs> อย่างน้อยให้มันแบบได้สักรอบหนึ่งนะครับให้มันติดอันดับเนาะให้มันแบบมีคะแนนอันดับกับเขาบ้างนะครับอย่างน้อยตัวสิบใบเลยนะนะครับตัวสิบใบเนี่ยอาจจะเป็นตัวโคลโบเก่งๆได้นั่นเองนะครับ นี่ มันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรเล่นอะไรเยอะมากครับเวลหนึ่ง ชิบอ่ะแล้วก็เลือก item เป็น auto ไปเลย autopilot autopilot อืมโอ้โหไอไออันเมื่อกี้นี่คือแบบเป็นสมบัติที่แบบโคตรแย่เหมือนกันในแบบในเวลสูงนะ ในเวลสูงเนี่ยผมจะเกลียดสมบัติอยู่ประมาณสามชนิดก็คือเอ่อที่มันออกแล้วมันไม่ออกอ่ะเออที่มันปล่อยออกมาแล้วมันหายอ่ะอันนึงแล้วก็เอ่ออะไรนะ จะเรียกว่าไงดีประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็ไอไอมันจะเป็นรูปยาอันนึงแล้วก็จะเป็นไอรูปหน้ากากอันนึงที่ผมแบบโคตรจะเกลียดเลยนะครับเวลาแบบเล่นเวลสูงแล้วเนี่ยเวลาเลือกมานี่คือแบบโอ๊ยตายปวดหัว ปวดหัวกับความไอความสามารถของสมบัตินั้นๆมากเลย สู้เขา จุ๊บ โอเค ป้อมแตก อ่ะ เลือกไป อีกนิดนึงนะ อีกประมาณ สี่ห้า ด่าน เอ๊ะ เราใช้เวลาประมาณ ห้า นาที <laughs> เราใช้เวลาประมาณแบบ ห้าหก นาที ไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำครับ อ่า อันนี้คือเวลหนึ่งนะ เวลหนึ่ง เวลหนึ่ง วิ่งไปตีป้อมเร็ว ตีป้อม นี่ สกิดป้อมที่หนึ่ง โอเค แตกแล้ว เหลืออีกแค่ สี่ ด่านเท่านั้น ไปเจอบอสคงไม่มีอะไรเยอะแยะ เพราะว่ามันเป็นเวลหนึ่งอะนะ บอสก็จะอ่อนมาก วิ่งมาแล้ว สกิดป้อมหน่อย สกิด สกิดป้อม โอเค ชวบ โอ้โห หุ้ย เดี๋ยวนะ นี่เวลน้อยๆ เปอร์เซ็นต์มันก็ มันก็ มันก็เยอะเหมือนกันเหรอเนี่ย โห เพิ่งเห็นนะเนี่ย โห เปอร์เซ็นต์ไอเทมโหดมาก อือหือ เอาละอีกสองด่านครับ ใช้ประมาณ ยี่สิบ กุญแจต่อหนึ่งรอบเนาะ ซึ่งหนึ่งกุญแจก็ cooldown สามชั่วโมง ใช่ไหม แล้วก็ไปเจอบอส จะได้สรุปคะแนนกันสักทีนะครับ ไปเจอบอส ไปเจอบอส เจอบอสเลย แล้วก็ใช้ทีมเดิม <laughs> แล้วก็ใช้ทีมเดิมปกติ เรียบร้อย เอายังยัง อึ๊บ โบ๊ะ โบ๊ะ โอเค <laughs> ไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าเล่นแต่เวลสี่นี่คือแบบ โอ้โห จะเป็นจะตายนะครับ เอาเวลหนึ่งเสร็จเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้ แล้วก็จะได้อันดับ เนาะ เราก็จะได้อันดับ หุ้ย เล่นรอบหนึ่งอันดับได้ร้อยรูบี้ เอ๊ะ ถือว่าดีเหมือนกัน อืม อย่างน้อยเล่นให้ได้หนึ่งรอบนะครับผมเนาะ คะแนนมันก็จะพุ่งขึ้นมานะครับ ได้ร้อยรูบี้คือสองตัวได้โปรไฟล์ด้วย อุ้ย แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครเนี่ยนะครับ ถ้าใครบ้ามากๆ มาเล่นตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าใครแบบเป็นคนที่แบบจริงจังกับโหมดหอคอยมากๆนะครับ ก็ลองดูก็ได้ครับ ถ้าเราเล่นอยู่ในแบบเวลไหนเป็นหลักเนี่ยก็ลองดูนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเล่นเวลหนึ่งเป็นหลักเนี่ย คะแนนอันดับหนึ่งถึงสิบของแต่ละเวลนะครับ สำหรับคนที่แบบอันดับหนึ่งถึงสิบของเวลนะนะครับ ก็จะได้ของตามนี้นะครับผมเนาะ ก็จะได้ของเพิ่มเติมไปด้วยนั่นเอง เผื่อใครไม่ไม่เคยรู้ว่าเขาวงกตเนี่ย มันมีคะแนนอันดับหนึ่งถึงสิบของแต่ละเวลด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็น่าจะยากเหมือนกันนะครับ ถามว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ อันดับตรงนี้ก็คือผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับสมบัติที่ได้นะครับ อืม ก็คือทุกคนได้แบบมีมีกุญแจเล่นเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ จะเรียกได้ว่าแบบมันเป็นสมบัตินี่แหละ เพราะว่าสมบัติเนี่ยมันสุ่มนะครับ ต่อให้เราเล่นเวลหนึ่งเนี่ย แล้วเราเลือกสมบัติที่แบบที่แบบมันเป็นแบบแย่ๆอย่างเงี้ยที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในบางรอบเนี่ยคะแนนมันไม่เท่ากันนะครับ คะแนนมันขึ้นคะแนนมันลงนะครับ บางทีเนี่ยสมบัติคะแนนน้อยบ้าง บางทีสมบัติเนี่ยคะแนนเยอะมากนะครับบางคนดวงดีๆเนี่ยได้แต่สมบัติคะแนนเยอะๆมันก็จะสามารถติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ ของแต่ละเลเวลได้นั่นเองนะครับผมเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้เอาตรงนี้หรอก <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างยากมากเลยครับผมเนาะในแต่ละเลเวลของผมนั่นเองนะครับผมนะอ่ะตามนี้ฮะ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับร้านค้าแลกเป็นอีเวนต์อย่าลืมไปแลกของกันนะครับเพื่อเอากบเก้าดาวไปเอา ruby นะครับไปเอาตั๋ว reset นะครับอะไรพวกนี้ไปเอาตั๋วกาชานะครับเพื่อจะเอามาเก็บเอามาดองเอาไว้ใช้นะครับในเดือนต่อๆไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเหลือเวลาแลกอีกประมาณแค่วันสองวันเท่านั้นนะครับก็อยากให้แลกเอาไว้ล่วงหน้านั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ทางฝั่งของหอคอยไม่ใช่หอคอยดิเขาวงกตนะครับเขาวงกตก็ควรจะเล่นนะครับอย่างน้อยให้ได้สักรอบหนึ่งนะครับผมเนาะอย่างที่ผมให้เล่นให้ดูเนี่ยประมาณห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะครับให้เราเล่นแบบเลเวลหนึ่งไปเลยนะครับก็สามารถได้ ruby เป็นร้อยเลยนะครับได้ตั๋วอีกได้เป็นสิบใบนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันครับของฟรีเล่นไปเถอะนะครับขยันอีกนิดนึงเพื่อให้ได้ของที่มันดีๆกว่านี้นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสักคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ